ประเด็นทางการเมืองที่น่าจับตาล่าสุดนะคะตอนนี้ก็มีความตื่นตัวที่เกิดขึ้นกับเด็กและเยาวชนค่ะในการเรียกร้องให้ปฏิรูปการเมืองและการศึกษาตั้งแต่ปี 2563 จนถึงปัจจุบันล่าสุดนะคะมีการประท้วงอดอาหารของเด็กและเยาวชนซึ่งเป็นผู้ต้องโทษในคดีการเมืองแต่ท้ายที่สุดนะคะก็ถูกยุติโดยการที่ผู้คุมให้กินอาหารค่ะ
ล่าสุดค่ะประเด็นเยาวชนกับสิทธิการแสดงออกทางการเมืองนะคะเช่นเดียวกับคดีแบมและตะวันนะคะในการแสดงท่าทีนะคะเรียกร้องเงื่อนไขการอดอาหารประท้วงและน้ำนะคะเพื่อเรียกร้องการปล่อยตัวผู้ต้องขังคดีนักโทษค่ะซึ่งทางฝ่ายรัฐเองนะคะก็มองว่าเป็นการบังคับใช้กฎหมายค่ะซึ่งล่าสุดนะคะทางแพทย์ก็ได้ออกมาเผยถึงอาการของแบมนะคะว่ามีอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะอาจจะเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวได้ไปติดตามรายละเอียดกันเลยค่ะ
อย่างแรกเลยเนี่ยเราต้องการที่จะเห็นว่าเด็กสามารถออกมาใช้สิทธิเสรีภาพในการแสดงออกแล้วก็ชุมนุมได้
การเรียกร้องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันคงจะไม่สามารถที่จะบอกว่า ต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้น ถ้าไม่ทำอย่างที่เราคิดเราเห็นเนี่ยเป็นความเห็นที่ผิดไปเสียหมดนะครับ
คือเรื่องของสติสัมปชัญญะนะครับก็คืออาจจะไม่รู้สติไม่สามารถตัดสินใจได้ถ้าโพแทสเซียมต่ำลงเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้หัวใจหยุดเต้นได้
และอย่าคิดว่าไม่มีใครกล้าแลกชีวิตและอิสรภาพ กับการต่อสู้หรืออุดมการณ์ เลือดต้องแลกมาด้วยเลือดค่ะ
ตะวัน ทันตะวัน ตัวตุลานนท์และแบมอรวรรณ ภู่พงษ์หญิงสาวนักขับเคลื่อนทางการเมืองทั้งสองมีอายุราว 20 ปียื่นถอนประกันตัวเองเพื่อขอกลับเข้าเรือนจำและประกาศอดอาหารและน้ำตั้งแต่วันที่ 18 มกราคม 2566 เพื่อเรียกร้องให้ศาลอนุมัติการประกันตัวผู้ต้องหาและจำเลยในคดีทางการเมืองในระหว่างต่อสู้คดีตามกระบวนการยุติธรรม
พวกเราทั้งสองคนได้ทำการถอนประกันตัวเองแล้วก็ จะถูกส่งตัวเข้าเรือนจำ ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นว่า พวกเราเนี่ยได้คิดกันมาอย่างถี่ถ้วนแล้ว
วันนี้ครบ 1 เดือน ตะวันและแบมอยู่ในความดูแลของแพทย์และพยาบาลโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติหลังผู้อำนวยการโรงพยาบาลยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอประกันตัวมารับการรักษาตั้งแต่วันที่ 7 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
Hunger Strike เนี่ยนะครับก็เป็นวิธีทางหนึ่งนะครับในทางการเรียกร้องต่างๆแต่ว่าสำหรับทางการแพทย์เองนะครับเราก็ ดูแลโดยที่ไม่ได้เลือกปฏิบัตินะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านเนี่ยนะครับมีสามารถที่จะมีหรือทำรงสุขภาพที่แข็งแรงต่อไปในอนาคตได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้นะครับมันก็คงจะต้องมีจุดที่สำคัญจุดที่ตัดสินใจนะครับที่แพทย์เนี่ยนะครับก็คงจะต้องไปปรึกษาหารือนะครับไม่ว่ากับผู้ที่อดเองก็ตามนะครับหรือกับภาคส่วนอื่นๆเพื่อจะทำให้ ตรงนี้นะครับมันสามารถคลี่คลายในทางการแพทย์ไปได้นะครับแต่ว่าทางเรื่องของการเมืองและสังคมเองเนี่ยเราก็ดูตรงนั้นด้วยนะครับเพียงแต่ว่าก็มันก็อาจจะทำให้เกิดผลกระทบต่อทั้ง บุคลากรทางการแพทย์หรือต่อโรงพยาบาลในภาพรวมได้แต่ก็เรียนยืนยันนะครับว่าเราเป็นโรงพยาบาลเพื่อประชาชนนะครับเพื่อที่จะดูในเรื่องของสุขภาพนะครับเพียงแต่ว่าที่บางครั้งเราต้องไปเกี่ยวข้องกับเชิงการเมืองและก็สังคมอันนี้ก็เพื่อสุขภาพของทุกท่านจริงๆครับ
และในวันเดียวกันนั้นที่เราไปพูดคุยกับผู้อำนวยการโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ Facebook ตะวันทานตะวันก็ได้มีการเคลื่อนไหวอัปเดตอาการ ซึ่งทนายความได้เป็นคนเข้าไปเยี่ยมและออกมาชี้แจงว่าทั้งสองมีอาการอ่อนเพลียลงและยังคงเจ็บแขนทั้งสองข้างและทั้งคู่มีอาการเบลอและคิดได้ช้าลงกว่าเดิมแต่ยังคงตอบโต้ได้ตามความเหมาะสมโดยคาดหวังว่าประชาชนคนไทยทุกคนจะได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมและสิทธิในการประกันตัวจะเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนเข้าถึงได้
1. ต้องมีการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม ศาลต้องเป็นกลาง เป็นอิสระ และปกป้องสิทธิเสรีภาพของประชาชน
ตะวันและแบมขอถอนประกันเพื่อเรียกร้องสิทธิ
ผู้บริหารศาลต้องไม่แทรกแซงกระบวนการพิจารณาคดี
การประกันตัวให้กับนักกิจกรรมที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำและประกาศอดข้าวอดน้ำเรียกร้อง
2
3 ข้อ 1. ต้องมีการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม 2. ยุติการดำเนินความกับประชาชน 3. พรรคการเมืองทุกพรรคต้องเสนอนโยบายเพื่อประกันสิทธิเสรีภาพและการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนโดยยกเลิกมาตรา 112 และ 116 ข้อมูลจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนระบุว่าศาลอาญามีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว 4 คนโดยวางหลักประกันคนละ 70,000 บาทกรณีผิดสัญญาประกันจะปรับคนละ 70,000 บาทพร้อมให้ติดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ EM โดยศาลจะเบิกตัวมาติดและปล่อยตัววันที่ 17 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
คือผมเองไม่ได้พูดอะไรกันเยอะนะเพียงแต่ก็มองตาก็เข้าใจคือพ่อแม่เขาคงอยากจะให้ลูกกลับไปใช้ชีวิตปกติ แต่สองคนเขาก็ยืนยันยังยืนยันที่จะอดน้ำ อดอาหารอยู่โดยจะขอให้ศาลพิจารณาเพื่อ ผู้ต้องขังทางการเมือง เพื่อที่จะให้ได้รับสิทธิประกันตัวไม่ได้ให้ยกฟ้องนะให้ประกันตัวออกมาสู้คดีเพราะว่าคดีพวกนี้ยังไม่ได้ขึ้นศาลครับ พ่อแม่ก็กังวลใจตอบได้เลยกินไม่ได้นอนไม่หลับครับผมกับพ่อแม่เขาก็พยายามที่จะขอร้องเขา ว่าจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตมันก็สำคัญนะ คุณต้องมีวันเวลาของคุณเพื่อจะอยู่ในให้เห็นชัยชนะในสิ่งที่คุณเรียกร้องดีกว่าไหม มันก็อาจจะเป็นพลังที่ทำให้เขาต้องต่อสู้ต่อไปเพราะว่าเขาก็มาไกลพอสมควรแล้วผมดู ผมก็ไม่อยากเห็นเขาตายนะนี่พูดตรงๆในโลกนี้ไม่ว่าทั้งเป็นระบบไหนก็ตามในโลกนี้ จะเป็นระบบกล่าวหาแบบไทยหรือระบบไต่สวนแบบอเมริกันเนี่ย ผู้ที่ศาลยังไม่มีคำพิพากษาถึงที่สุดว่าผิดเนี่ยต้องถือว่าเขาเป็นคนบริสุทธิ์คือทุกคนในประเทศนี้ต้องได้รับการรับรองสิทธินี้ใครกล่าวหาคุณคุณต้องอยู่ในคุกจนกว่าศาลจะพิพากษาถึงที่สุดก็ไม่ใช่เกิดยกฟ้องอ่ะ และข้อกล่าวหาของศาลที่ไม่ให้ประกันตัวบอกว่าเฮ้ยโทษสูง ตำรวจมันจะกล่าวโทษยังไงก็ได้ใช่ไหมผมยกตัวอย่างให้ผู้พิพากษาฟังอยู่เรื่อยสมมุติว่า มีผู้พิพากษาท่านหนึ่งถูกตำรวจกล่าวหาว่าฆ่าข่มขืนเด็กอายุ12ต้องไม่ให้ประกันตัวคุณต้องให้สิทธิ์เขาออกมาต่อสู้คดี สังคมจะประณามหยามเหยียดจะเกิดกรณีอะไรก็ไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นผมก็เห็นด้วยที่ ให้ผู้ต้องหาคดีฟอเร็กอะไรมาประกันตัวเพราะว่าโทษมันอาจจะเป็นหมื่นๆปีหรือว่า เสียหายเป็นหมื่นๆล้านแต่เขาถูกกล่าวหาเพราะรัฐธรรมนูญเขาเขียนไว้ชัดว่าการควบคุม คุมขัง ต้องทำเพียงเท่าที่จำเลยหรือผู้ต้องหาที่ยังไม่ตัดสินนะ ต้องทำเท่าที่จำเป็น เพียงมิให้เขาหลบหนี
น้อยเนาะว่าเด็กบางคนเนี่ยถูกดำเนินคดีแล้วเขาจะต้องเข้าสู่กระบวนการ
นักวิจัยระดับภูมิภาค Amnesty International สำนักงานภูมิภาคเอเชียตะวันออก เอเชียตะวันออกเฉียงใต้และแปซิฟิกบอกกับเราว่า สิทธิในการประกันตัวเท่ากับสิทธิมนุษยชน ที่ผ่านมา Amnesty เรียกร้องให้มีการปล่อยตัวและยกเลิกข้อหากับนักกิจกรรมมาโดยตลอด ไปจนถึงการเรียกร้องให้เกิดการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม โดยให้คำนึงถึงหลักสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ ซึ่งเป็นหลักการสากลและถูกเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญ
จริงๆนักโทษทางความคิดเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องมาตรา 112 ก็ได้นะครับมีหลายๆคนที่ออกมาชุมนุมประท้วงเนาะแล้วเขาอาจจะพูดเรื่องอื่นอย่างเช่นในรายงานฉบับล่าสุดที่เราเก็บข้อมูลมาครับมีเด็กหลายคนออกมาชุมนุมในประเด็นอื่นอย่างเช่นสิทธิของคนที่มีความหลากหลายทางเพศสิทธิแรงงานสิทธิชนเผ่าต่างๆในประเทศไทยนะครับแต่ก็กลับกลายเป็นว่าเขาถูกดำเนินคดีหลักๆก็จะเป็นด้วยพรกฉุกเฉินที่จริงๆเราออกมาใช้ป้องกันโรคระบาดเนาะแต่ว่ากลายเป็นว่าถูกนำมาใช้กับ การจัดการความคิดเห็นที่เป็นในเชิงวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลอะไรเงี้ยครับฉะนั้นเนี่ยคนกลุ่มนี้ถือว่าเป็นนักโทษทางความคิดหมดเลยแล้วก็โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเขาออกมาแสดงความคิดเห็นด้วยวิธีการที่สันติไม่ได้ใช้ความรุนแรงไม่ได้ใช้อาวุธอย่างเงี้ยครับเขาก็จะถือว่าเป็นนักโทษทางความคิดครับก็ต้องบอกว่าหลายกรณีเราถือว่าโทษที่นำมาใช้กับเด็กเนี่ยค่อนข้างเกินกว่าเหตุเลยก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ถ้าเกิดว่าเข้าไปดูในข้อเรียกร้องของ Amnesty ตลอดช่วงหลายๆปีที่ผ่านมานะครับเราพูดถึงตลอดว่ามันมีกฎหมายหลายฉบับในประเทศไทยที่จำเป็นที่จะต้องแก้ไขหรือว่ายกเลิกเพราะว่าโทษเนี่ยถ้าพูดในภาษากฎหมายระหว่างประเทศต้องเรียกว่ามันไม่มีความจำเป็นแล้วก็ไม่ได้สัดส่วนเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราไปศึกษาตัวข้อเสนอแนะของผู้เชี่ยวชาญสหประชาชาติหลายๆครั้งนะครับเขาก็พูดเลยว่าการ ลงโทษจำคุกเนี่ยไม่ใช่การลงโทษที่เหมาะสมกับคนที่ใช้เสรีภาพในการแสดงออกและการชุมนุม
เบนจาหนึ่งในกลุ่มผู้จัดการชุมนุมหน้าสถานทูตเยอรมันประเทศไทยเมื่อปี 2564 เปิดเผยว่านักโทษการเมืองจึงไม่ใช่อาชญากรในความหมายทั่วไปเพราะพวกเขาไม่ได้ติดคุกจากการไปฉกชิงวิ่งราวฉ้อโกงปล้นฆ่าข่มขืนพวกเขาสิ้นอิสรภาพเพราะกิจกรรมทางการเมืองที่พวกเขาต่อสู้เรียกร้อง
ปัจจุบันเนี่ยเราจะได้เห็นการประท้วงที่หลากหลายรูปแบบวิธีการมาก ตั้งแต่การถือป้าย แต่งกาย ทำชุมนุม ถือโพลการอดนอนอดอาหารทุกอย่างเหล่านี้ค่ะเป็นเครื่องมือในการเรียกร้องหมดเลย การเรียกร้องเนี่ยมันแพร่กระจายและหลากหลายมากขึ้น ไม่จำเป็นต้องเป็นรูปแบบของรวมกลุ่มชุมนุมอย่างเดียวแล้ว แต่ว่าทุกคนเนี่ยสามารถหยิบกระดาษออกมาจากบ้านแล้วก็เรียกร้องได้เลย เพราะว่าเราเชื่อว่าการเคลื่อนไหวที่มันแตกต่างรูปแบบหลากหลายออกไปอะค่ะ มันมีคุณค่าในตัวมันเอง ต่างคนก็ต่างทำในสิ่งที่ตัวเองเชื่อ เราก็มีหน้าที่ที่จะช่วย support ซึ่งกันและกันเพื่อให้ไปถึงจุดมุ่งหมายร่วมกันมากกว่าค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วคดี
ตัวจริงสนามข่าวได้พูดคุยกับโฆษกศาลยุติธรรมเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์การอดอาหารประท้วงในประเทศไทยและทั่วโลกทำไมการอดอาหารประท้วงจึงเป็นเครื่องมือการต่อสู้กฎหมายและข้อเรียกร้องจะได้รับการตอบสนองหรือไม่นั้นอยู่กับอะไรบ้างบางครั้งจึงมีศัพท์เรียกนักโทษการเมืองอีกหนึ่งคำว่าเป็นนักโทษทางความคิด
ข้อเรียกร้องแต่ละครั้งก็อาจจะมีความแตกต่างกันนะครับบางครั้งก็อาจจะเป็นเรื่องของการเมืองล้วนๆ บางครั้งก็อาจจะมาเกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมก็ได้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ความผิดคล้ายๆกันนี้ก็เคยมีผู้ต้องหาหรือจำเลยคนอื่นเนี่ยที่เขาอดอาหารคล้ายๆกันเหมือนกันแต่ว่าก็มีการยุติมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลง ผมเชื่อว่าที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ย มันก็อยู่ในวิสัยที่แก้ไขได้นะครับเพียงแต่ว่า ต้องอาศัยความร่วมมือของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องด้วยที่เราก็ต้องมา ลองช่วยกันคิดช่วยกันดูว่าจะทำอย่างไรนะครับในเรื่องของการ แสดงความคิดเห็นหรือการเรียกร้องนะครับก็เป็นสิทธิที่ทุกคนสามารถที่จะทำได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าในระบอบประชาธิปไตยของเราเนี่ย มันจะอยู่ได้ก็คือว่าทุกคนก็ต้องรับฟังซึ่งกันและกันด้วยนะครับว่า สิ่งที่แต่ละฝ่ายมีความคิดเห็นหรือเรียกร้องกันอยู่เนี่ย คนอื่นเขามองอย่างไรบ้างแล้วก็สามารถที่จะ มองในมุมมองอย่างอื่นด้วยหรือไม่แล้วก็พยายามที่จะเอามุมมองต่างๆเนี่ยมา ผสมผสานเพื่อแก้ไขปัญหานะครับ จริงๆแล้วเนี่ยทุกวันนี้อย่างสถิติในที่ศาลเองนะครับแทบไม่มีผู้ต้องหาที่ถูกคุมขังระหว่างพิจารณาด้วยเหตุนี้สักเท่าไหร่เหตุที่ ถูกคุมขังอยู่ปัจจุบันเนี่ยนะครับจริงๆมี2กรณี กรณีแรกก็คือว่า เขาเคยรับการประกันตัวหรือปล่อยชั่วคราวไปนะครับแล้วผิดเงื่อนไขแต่อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นกลุ่มที่อาจจะมีปัญหาอยู่ในปัจจุบันด้วยนะครับเป็นกรณีว่ามีความผิดหลายฐาน หลายมาตราเข้ามาประกอบกันส่วนใหญ่ที่เราพูดถึงเนี่ยเช่นมาตรา112ใช่ไหมครับแต่ว่ากลุ่มนี้ผู้ต้องหากลุ่มนี้เขาไม่ได้กระทำความผิดเฉพาะมาตรา112มาตราเดียว แต่ว่ามีความผิดฐานอื่นอย่างเช่นเรื่องของการมีวัตถุระเบิดไว้ในครอบครองคุมขังเพราะฉะนั้นไอ้กลุ่มนี้แหละครับที่อาจจะเป็นประเด็นปัญหาอยู่ว่า ความผิดที่กำลังถูกกล่าวหาเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องของการแสดงความเห็นอย่างเดียวเวลาที่ศาลใช้ประกอบดุลพินิจในการพิจารณานะครับก็ต้องดูทุกมาตราทุกฐานความผิดจริงๆในกฎหมายมันไม่ได้มีการแยกนะครับว่า ข้อหาเนี่ยจะใช้เฉพาะเยาวชนหรือเด็กหรือคนที่มีอายุน้อย ความผิดในประมวลกฎหมายอาญาหรือความผิดในกฎหมายอื่นก็คล้ายๆกันก็คือว่า มันใช้กับทุกคนแต่ว่ามันก็มีข้อยกเว้นอยู่เหมือนกันว่าถ้าเกิดเป็นกลุ่มอย่างเช่นเด็กเยาวชนที่อายุไม่เกิน18ถูกไหมฮะอันเนี้ย มันเป็นเรื่องของมาตรการในการลงโทษหรือการแก้ไขฟื้นฟูพฤติกรรมที่อาจจะมีวิธีการพิเศษเพิ่มเติมมาแต่ตัวความผิดตัวโทษมันใช้ความผิดอันเดียวกันแต่มาตรการลงโทษต่างหากที่อาจจะต่างกันได้
ตัวจริงสนามข่าวได้รับข้อมูลรายงานวิจัยจาก Amnesty International พบว่าปัจจุบันมีเด็กจำนวนมากที่ออกมาชุมนุมประท้วงและยังถูกจับกุมดำเนินคดีทั้งที่ประเทศไทยนั้นเป็นรัฐภาคีกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองและอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยสิทธิเด็กที่อธิบายและวิเคราะห์ประเด็นเสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบของเด็กอุปสรรคสำคัญต่อการใช้เสรีภาพและประสิทธิภาพของกลไกและสถาบันภาครัฐในการทำหน้าที่เคารพปกป้องและปฏิบัติตามสิทธิด้านการเมืองและพลเมืองของเด็ก และปัจจุบันมีข้อมูลระบุว่าเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีเกือบ 300 คนจาก 210 คดีต้องถูกดำเนินคดีเพียงเพราะพวกเขาออกมาใช้สิทธิในการชุมนุมประท้วง การที่ผู้กุมอำนาจรัฐใช้เครื่องมือทางกฎหมายเพื่อปราบปรามและปิดกั้นการแสดงความคิดทางการเมืองของประชาชนเป็นการกระทำที่ขัดกับหลักสิทธิมนุษยชนสากลส่งผลเสียต่อความเชื่อถือศรัทธาของประชาชนที่มีต่อกระบวนการและสถาบันยุติธรรมที่ควรเป็นเสาหลักของประเทศโชติมาจันคงตัวจริงสนามข่าวรายงาน นับจากนี้ค่ะก็ต้องรอดูว่าข้อเรียกร้องทั้ง 3 ข้อนั้นจะตอบสนองได้ทันกับสภาพร่างกายของแบมและตะวันหรือไม่ค่ะ
หมดเวลาสำหรับตัวจริงสนามข่าวประจำสัปดาห์นี้แล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามรายการของเราย้อนหลังได้ผ่านทาง2ช่องทางค่ะคือแฟนเพจ Facebook รวมถึง YouTube ชื่อเดียวกันเลยนะคะตัวจริงสนามข่าวสำหรับสัปดาห์นี้ดิฉันชลธิชารอดกันภัยคุณโชติมาจันคงต้องลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ